ครับ คุยเรื่อง ทับเบิกครับ ทับเบิกอีกแล้วนะครับ ทับเบิกมันชอบมีปัญหานะครับ คือมีท่านผู้ชมก็ ชวนคุยมาเรื่อง รถ ขับเคลื่อน4ล้อค่อนข้างราคาค่อนข้างแพงนะครับสำหรับกระบะนะครับ เป็นกระบะขับเคลื่อน4ล้อ ราคาค่อนข้างแพงเป็นตัวแบบตัวพิเศษนิดนึงนะครับ ไม่ถึงกับพิเศษมากนะ ก็มีปัญหาขึ้นทับเบิกไม่ได้นะแล้วก็ มีปัญหาเรื่องระบบระบายความร้อนก็ถึงขนาดว่าน้ำเดือดต้องเติมน้ำต้องอะไร ก็ อยากให้บัง อธิบายนะครับ <laughs> ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ารถแบบรถทั่วไปเขาก็ขึ้นกันไปได้เยอะแยะ รถขับสองเล็กๆรถแบบ รถ city car อะ city car มันก็ขึ้นได้ครับอ่ะแล้วทำไมรถแบบนั้นถึงขึ้นไม่ได้นะ เป็นขับสี่เป็น ตัวค่อนข้างจะพิเศษด้วยนะกำลังก็200กว่าม้านะ ก็ คือบางก็เห็นแวบๆนะครับ ไม่ได้ไปเจาะลึกรายละเอียด หรือว่าไม่ได้ไปสอบถามว่าเอ้ยทำไมรถเฮียขึ้นไม่ได้ล่ะครับ อะไรอย่างนี้บางก็ไม่ได้ไปจุนจ้านกับเขาถึงขนาดนั้นนะ ก็เอาจากที่ดูนะครับ แล้วก็จะคุยด้วย วิชาการนะครับ แล้วก็ประสบการณ์นะ ว่าไอ้แบบเนี้ยมันเกิดจากอะไรครับ ก็ เรื่องนี้จริงๆก็พูดบ่อยแล้วครับหนึ่งก็คือมันเกิดจาก ใช้เกียร์ D ครับนะ มันต้องใช้เกียร์ต่ำครับสองก็คือระบบ หล่อเย็นของเขาเนี่ยมันมีปัญหาครับ มันอาจจะมีปัญหาจากอะไรก็ได้นะ พอ มันสองอย่างเนี้ยมันมารวมกันเนี่ย มันก็เกิดปัญหาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ คือเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เลยนะ ปัญหาใหญ่เลย คือแค่อย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นปัญหาแล้วครับ เช่นสมมุติว่าใช้เกียร์ D ขึ้นแล้ว มันร้อนจน มันตัดไปนะครับ มันดับเครื่องให้หรือว่ามันลดกำลังเครื่องลงมา หรือไฟมันเตือนเนี่ย มันก็เป็นปัญหาละแต่พอมันรวมสองอย่างเนี่ยโอ้โห ก็อย่างในคลิปของเขาอะนะ เกียร์ D นี่เบื่อเบื่อจะฟังกันหรือยังครับ แต่บางอะเบื่อจะเล่าเต็มทีแล้ว เบื่อจะพูดเต็มทีแล้วว่า มันต้องใช้เกียร์ D ครับนะ แล้วมันไม่มี ใจโรอะไรมาช่วยนะครับ มัน รถอะไรมันก็ไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้มันชันมันเอียงมันอะไรแค่ไหนนะ คือมันอาจจะรู้เพื่อไปใช้ในระบบอื่น แต่ว่ามันไม่รู้เพื่อที่ว่า จะเอามาใช้ในการสั่งให้เกียร์มันลงมาเป็นเกียร์ต่ำครับ มันไม่มีความสามารถแบบนั้นนะ มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คือ มันไม่สามารถเขียนโปรแกรมได้อะ <laughs> นะครับ ดังนั้นก็ เราก็เลิกพูดกันเถอะครับ เรื่องว่าใช้เกียร์ D ขึ้นเขาอ่ะมันใช้ไม่ได้ครับ คู่มือเนี่ย ไม่ว่าจะรถถูกรถแพงนะครับ รถเล็กรถใหญ่รถอะไร เขาก็เขียนทุกอันแล้วครับว่าอย่าใช้เกียร์ D ขึ้นเขาไว้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ บางคนก็บอกว่าเกียร์ต่ำ คือเกียร์3เกียร์4มันไม่ใช่นะครับ มันก็เกียร์ต่ำมันก็คือเกียร์1เกียร์2ครับ มันไม่ใช่ไฮโลนะครับนะที่ว่า1 2 3คือต่ำครับ มันไม่ใช่ นะเกียร์ต่ำคือเกียร์1เกียร์2นะมันไม่ใช่ลูกเต๋าไฮโล นะ <laughs> ก็ เรื่องมันจะไม่มีอะไรเรื่องมันจะไม่รุนแรงนะครับ ถ้ามันผิดแค่อย่างเดียวถ้าขึ้นเขาด้วยเกียร์ D มันก็แค่ตัดไปหรือว่าถ้าระบบหล่อเย็นมันไม่ดีเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยมันก็แค่ตัดไปนะครับหรือมันก็อาจจะไม่ร้อนเลยก็ได้นะถ้าขึ้นด้วยเกียร์ต่ำอ่ะ คือการขึ้นด้วยเกียร์ต่ำเนี่ยมันทำให้ภาระมันน้อยเพราะว่าอัตราทดมันสูงครับอัตราทดมันสูงเนี่ยก็คือมันได้เปรียบเชิงกลมากมันก็ ภาระมันก็น้อยเครื่องมันก็ไม่ร้อนเครื่องมันก็ไม่ต้องทำงานหนัก แล้วก็เกียร์มันก็ไม่ร้อนนะครับพอเกียร์มันไม่ร้อนมันก็ไม่พาเครื่องร้อนไปด้วยเพราะว่าน้ำมันเกียร์มันไปฝากอยู่กับ หม้อน้ำครับ เอาแบบนี้แยกออยออกมาดีไหมไม่ดีครับมันจะทำให้พังกันไปใหญ่เละเทะเลยนะครับเพราะว่า เขาออกแบบมาให้มันเป็นแบบนั้นน่ะให้มันอุณหภูมิมันเท่านั้นน่ะนะเราแค่ขับให้มันถูกต้องขับให้มันเป็นก็พอแล้วนะครับ ต่อมาเรื่อง ระบบหล่อเย็นครับคือ มันมีปัญหาครับมันมีปัญหามาตั้งแต่ว่า มันเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำครับ ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นสี มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเลยนะครับไอ้ยี่ห้อนี้ แล้วมันไม่มีตัวเก่าให้ใช้นะตอนแรกก็รู้สึกมันจะเป็นสีเขียวสีฟ้าแล้วมันก็มาเป็นสีส้มแล้วมันก็มาเป็นสีชมพู แล้วมันก็กลับมาเป็นสีเขียวสีฟ้าอะไรของมันเนี่ยวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็มันก็เกิดปัญหาคือ มันไม่มีให้เติมครับมันไม่มีน้ำยาหม้อน้ำให้เติมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ต้องเติมนะครับถ้าระบบมันไม่ได้มีความผิดพลาดไม่มีความบกพร่องอะไรอ่ะ มันก็อยู่ได้เป็นประมาณ 150,000 200,000 โลครับ แต่คราวนี้มันก็เกิดมีการไปเติมนู่นเติมนี่หรือไปเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำพอน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยบางได้เล่าไปในเรื่องของน้ำยาหม้อน้ำแล้วว่า มันผสมกันไม่ได้ครับ แล้วก็มันต้องใช้ของศูนย์เท่านั้นนะแต่คราวนี้ของศูนย์มันไม่มีไงแล้วเขาจะให้เขาทำยังไงล่ะมันก็เหมือนอย่างรถเยอรมัน ยี่ห้อนั้นแหละยี่ห้อ ดาวอ่ะนะครับน้องดาวอ่ะน้องดาวก็มีปัญหาครับเมื่อก่อนก็เป็นสีน้ำเงินนะ ต่อมา เป็นสีชมพูมั้ง แล้วมันก็ไม่มีไอ้สีน้ำเงินให้ใช้ครับดังนั้นเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องถ่ายมันทิ้งออกมาทั้งหมดเลยนะถ่ายสีน้ำเงินเก่าทิ้งออกมาทั้งหมดแล้วก็ใส่สีชมพูเข้าไปใหม่มันยุ่งยากมากครับแล้วมันก็เปลืองนะ เพราะว่าการจะถ่ายหมดนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ ไอ้รถ เนี่ยไอ้กระบะอันเนี้ย กระบะแกร่งเนี่ยมันก็เหมือนกันครับมันก็มีปัญหาจากตรงนี้เยอะเยอะมาก แล้วก็ ต่อมา การไล่ลมในระบบหล่อเย็นเนี่ย มันก็ต้องใช้เทคนิคมากกว่ารถ ยี่ห้ออื่นนะคือจริงๆมันก็ต้องใช้เทคนิคกันทั้งนั้นแหละนะเช่นเจ้าตลาดเนี่ยพี่โตนี่ต้องถอดสายนู่นสายนี่ออกมาก่อนนะครับถ้างั้นมันไล่ลมไม่ได้มันก็จะมีลมคราวนี้พอขับมันก็เดือดน้ำมันก็เดือดนะน้ำยาหล่อเย็นมันก็เดือดครับมัน ต้องบางว่าเอาไปเข้าศูนย์น่ะแต่เข้าศูนย์มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบง่ายๆนะเพราะว่ามัน ศูนย์ใส่กรองผิดก็มีนะครับกรองอากาศอ่ะใส่ผิดอ่ะแล้วทำฝากรองเขาพังก็มี ก็มา ตำหนิบางว่าเอาบางบอกให้ไปเข้าศูนย์ผมก็ไปเข้าเนี่ยแล้วศูนย์ทำผิดเอามันไม่ได้ผิดที่บางนะบางก็แนะนำไปตามที่มันดีอ่ะแต่ศูนย์มันทำผิดอ่ะไปเฉ่งศูนย์มันสินะครับอ่ะ คือเราก็อย่าไว้ใจอะไรมากอ่ะเราก็ต้องศึกษาเองด้วยนะครับต้องตรวจสอบดูแล เนี่ยแหละครับมันก็เกิดปัญหาแค่สองอย่างนี้แหละมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเรื่องยากเลยนะครับกับการใช้เกียร์ดีกับการใช้น้ำยาหม้อน้ำให้ถูกการไล่ลมให้ดีให้ถูกต้องให้ลมมันหมดนะ ก็แต่ก็มันก็พลาดพอมันพลาดมันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็ ไปเดี้ยงคาเนินน่ะนะครับ ไปเดี้ยงคาเขาอ่ะแล้วก็ต้องแก้ไขอะไรกัน น้ำเนี่ยที่เอามาเติมนะครับก็น่าตกใจมากก็เป็นน้ำแถวนั้นแหละครับนะเป็นน้ำกระป๋องน้ำดื่มอ่ะ มันก็ไม่ได้อีกครับเพราะว่า มันจะเจือจางไอ้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ บางทีเนี่ยบางเห็นก็ มีการเอาน้ำคลองไปเติมนะน้ำบ่อนะ แบบว่าแก้ขัดอะไรอย่างเงี้ยมัน บางว่าถ้ามันมีปัญหาอย่าขับมันเลยครับสไลด์ดีกว่า อย่าแก้ขัดเลยครับเพราะว่ามันยุ่ง นะแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยใช้ของศูนย์ ต้องยอมลงทุนครับ งั้นท่านต้องทำใจแล้วก็ยอมลงทุนมันไม่มีสีเดิมก็ใส่สีใหม่ไล่ถ่ายทิ้งให้หมดให้หมดจดเลยนะครับอาจจะต้องถ่ายสัก2ที3ทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมลงทุนครับนะ มันจะได้ไม่ไปเดี้ยงครับอ่ะเอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับ